สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 6 เดือน 12 2564 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 6 นะคะ เรามาสรุปผลของวันที่ 3 กันก่อนนะคะสำหรับวันที่ 3 นะคะสาวออนให้วิ่งรูดที่ 5 ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ หลุดเนาะสำหรับสายรูดวิ่งนะคะ แล้วก็ตัวเด่นก็ไม่เข้าเนาะแต่มาเข้าเลขตารางนะคะสำหรับพี่ๆ FC ท่านใดนำไปเป็นแนวทางเลขตารางสาวโอนก็ยินดีด้วยนะคะ เลขตารางที่สาวโอนได้ให้ไปตัวที่เข้านะคะ เข้า 6116 นะคะ พี่น้องมีพี่ๆท่านใดนำไปเป็นแนวทางบ้างหรือเปล่าเนาะสำหรับเลขตารางนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะถ้าพี่ๆ FC ท่านใดนำไปเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันที่ 6 กันต่อเลยค่ะสำหรับเลขตารางนะคะ ในวันที่ 6 ก็จะมี 6 7 นะคะ แล้วก็ 5 8 2 9 นะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชอบก็ลองหยิบจับเลขตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับตัวเด่นในเลขตารางนะคะ ก็จะมีเด่นที่ 6 นะคะ เด่นที่ 6 แล้วก็เด่นที่ 5 นะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวเด่นของเราก็จะมี 5 กับ 6 นะคะสำหรับตัววิ่งรูดนะคะ ในลาวพัฒนาสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้นะคะ สาวโอนชอบ 6 นะคะ สาวโอนว่า 6 น่าจะยังอยู่เนาะถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชอบก็ลองตามได้นะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะสาวโอนก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันเนาะคำนวณไปตามสูตรนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะเป็นเรื่องปกตินะคะ 62 63 นะคะ แล้วก็ 64 ชอบแล้วค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่าน สำหรับแนวทางสูตร 1 เม็ดเดียววันนี้นะคะสาวออนยังชอบ 6 เนาะ ตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้เนาะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียววันนี้ตัวที่สาวออนชอบนะคะ 6 7 6 5 6 3 นะคะ แล้วก็ 6 4 6 8 นะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบก็ลองตามได้นะคะ อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบหลัก 6 นะคะ ก็สามารถเอา 5 ไปวิ่งไปรูดหรือว่าไปจับเลขตารางนะคะ ไปวินวินนะคะ กับตัวเลขที่พี่ๆ FC มีในใจได้เนาะสำหรับแนวทางวันนี้ก็ขอให้มาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะสำหรับแนวทางสูตร 1 เม็ดเดียวลาวพัฒนา ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ ก่อนออกไปเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆ ที่สาวออนได้ลงให้ในแต่ละวันนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ